โอ้ยร้อนจังเลย อยากได้น้ำเย็นๆกินจัง
น้ำเย็นมีขายค่ะ
แม่ค้าคะขอน้ำเย็นสักแก้วตามใจแม่ค้าเลยค่ะ
ได้ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ราคากี่บาทคะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ กัดน้ำมาใหม่นะคะ
อุ๊ยร้อนจังเลยเพิ่งกลับมาจากในเมืองแถวนี้มีร้านน้ำขายไหมนะ
อุ้ยนั่นไงร้านพี่คนนั้นไง
ไปกันเถอะ แม่ค้าค่ะขอคาปูชิโน่ร้อนแก้วใหญ่หวานน้อยกินนี่ค่ะ
อ่าขอสตรอเบอรี่นมสดที่นึงนะคะ ขออร่อยอร่อย
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ ใช่แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ใครคะ
สองแก้วห้าร้อยบาทค่ะ
ห้าร้อย
ฮะห้าร้อยเลยเหรอคะ
ค่ะ
แพงเกินไปหรือเปล่า เออห้าร้อยเลยนะเนี่ย
จริง ค่ะก็ได้ค่ะห้าร้อย จ่าย
ขอบคุณค่ะ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
ราคาถูกถูก
ช่วงนี้น้ำกำลังฮิตมากเลย แต่ต้นทุนเยอะ เอาน้ำผสมสีผสมอาหารและใส่น้ำตาลนิดนึงชาวบ้านไม่รู้หรอก ร้านน้ำยืนกินเปิดแล้วค่ะ เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา
อุ๊ยร้านเมื่อกี้แพงเกินไปไหม
จริงฉันก็ว่าอย่างนั้น
อืมไปกินในเมืองมายังไม่เท่านี้เลยเนาะ
ใช่งั้นเราต้องหาข้อมูลดูแล้วว่ามันแพงอย่างนี้หรือเปล่า
อืม นี่ไงร้านเนี้ย
อุ๊ย ร้านนี้เขาบอกว่า อร่อยกลมกล่อม แถมราคาถูกกว่าร้านเมื่อกี้อีก
เออร้านเมื่อกี้รสชาติอะไรก็ไม่รู้
ถ
ขายก็แพูง
ก ใช่
หวานก็ไม่เห็นหวานเลยเหมือนใส่น้ำตาลปลอมเนี่ย
ใช่ อย่างนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องไปสอบถามชาวบ้านแถวนี้ก่อน
เออไป
ไป ไปกันเถอะ อุ้ยนั่นไงพี่คนนั้น ก่อนที่เราจะไปกินน้ำร้านนั้น เราเห็นพี่คนนั้นไปกิน เราลองไปถามกันไหมไป
พี่คะพี่คะพี่เพิ่งซื้อน้ำร้านนั้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่ซื้อแก้วละเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
โอ้
อุ้ยทำไมแพงจังคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอ้ยแบบนี้โกงกินกันนะเนี่ย
นั่นสิคะ
เอองั้นเราไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านกันเถอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ผู้ใหญ่บ้านไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีวันนี้มีเรื่องมาแจ้งค่ะ เพราะว่าเห็นร้านน้ำร้านนึงค่ะขายเกินแบบเกินราคามาก
ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
ขายแพง
เนี่ยคน
กว่าปกติด้วย
คนในหมู่บ้านเนี่ยยืนยันให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะยืนยันได้ค่ะ
อืม
งั้นแบบเนี้ยต้องลงไปตรวจสอบแล้วนะคะ
ค่ะงั้นเราไปกันเถอะค่ะ
นั่นไงกำลังผสมสีผสมอาหารอยู่เลย
ต้องจัดการละ
ใช่แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะสงสารชาวบ้านตาดำๆเลย
โอ้ยของมีต้นทุนไหมคะ ต้องทำมาหากินเหมือนกันค่ะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องมีความยุติธรรมคนอื่นเขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนกัน
ขอโทษค่ะเดี๋ยวไม่ทำอีกแล้วค่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรคิดคดโกงและทุจริต และควรทำงานด้วยความสุจริตใจ ขอบคุณค่ะ เลยแถวนี้มี น้ำร้านมัน มันทำงานด้วยความทุจริต
มาขายเพลงอีก